เป็นเรื่องจริง นอร์เวย์ได้ส่งมอบเครื่องบินรบ F-16 Fighting Falcon จำนวน 14 ลำให้แก่กองทัพอากาศไทยแล้วอย่างเป็นทางการ สร้างความตื่นเต้นไปทั่วทั้งวงการทหารและประชาชนผู้ติดตามข่าวสารด้านกลาโหมของไทยอย่างใกล้ชิด เครื่องบินรบที่ถือเป็นตำนานแห่งท้องฟ้ารุ่นนี้ ไม่เพียงแต่จะเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งเท่านั้น แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การพัฒนาขีดความสามารถทางอากาศของไทยครั้งใหม่ ที่จะยกระดับความพร้อมรบและการป้องปรามภัยคุกคามในภูมิภาค การส่งมอบเครื่องบิน F-16 ครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการความร่วมมือด้านความมั่นคงระหว่างไทยและนอร์เวย์ ซึ่งมีการเจรจากันมาอย่างต่อเนื่องนานหลายเดือน โดยฝูงบิน F-16 จำนวน 14 ลำที่ไทยได้รับมอบนั้นเคยประจำการในกองทัพอากาศนอร์เวย์มาก่อน และผ่านการดูแลรักษาและปรับปรุงระบบต่างๆ ให้พร้อมใช้งานเต็มศักยภาพตามมาตรฐาน NATO ก่อนจะส่งมอบให้กองทัพไทยนี่จึงไม่ใช่แค่การซื้อเครื่องบินมือสองธรรมดา แต่คือการได้รับเครื่องบินรบคุณภาพระดับแนวหน้าในราคาที่คุ้มค่าอย่างยิ่ง F-16 Fighting Falcon ถือเป็นเครื่องบินขับไล่แบบ multirole ที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายทั้งในบทบาทการรบกลางอากาศ การโจมตีภาคพื้นดินรวมไปถึงการลาดตระเวนทางยุทธศาสตร์ ความเร็วสูงสุดของมันอยู่ที่ระดับแมค 2.0 หรือเกือบ 2,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมกับพิสัยปฏิบัติการที่ไกลและระบบเรดาร์ขั้นสูง ช่วยให้มันสามารถตรวจจับเป้าหมายและต่อสู้ได้ในทุกสภาพแวดล้อม นอกจากประสิทธิภาพทางเทคนิคแล้ว F-16 ยังมีจุดเด่นในด้านความคล่องตัวในการบิน ความน่าเชื่อถือและต้นทุนการบำรุงรักษาที่ต่ำกว่ารุ่นใหม่ๆหลายเท่าซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้กองทัพไทยตัดสินใจรับมอบเครื่องบินรุ่นนี้เข้าประจำการเพิ่มเติม แม้ว่าจะมีอายุการใช้งานมาก่อนก็ตาม แต่ด้วยการปรับปรุงระบบเอวิโอนิกใหม่ระบบอาวุธระบบควบคุมการยิงรวมถึงการฝึกอบรมช่างเทคนิคและนักบินไทยโดยผู้เชี่ยวชาญจากนอร์เวย์ทำให้ F-16 ชุดนี้ยังคงมีความทันสมัยและมีศักยภาพในการใช้งานไปอีกหลายปี เครื่องบินทั้งหมดจะถูกนำเข้าประจำการในฝูงบินที่ 403 หรือ 103 ตามโครงสร้างที่วางแผนไว้โดยจะมีการปรับปรุงฐานทัพให้รองรับระบบต่างๆของ F-16 ได้อย่างสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นโรงเก็บซ่อมบำรุงระบบสนับสนุนภาคพื้นดินหรือศูนย์ฝึกจำลองการบิน ซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้การวางแผนระยะยาวของกองทัพอากาศเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศ นอกจากนี้การส่งมอบ F-16 ครั้งนี้ยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับชาติในกลุ่ม NATO อย่างนอร์เวย์ซึ่งนอกจากจะเป็นพันธมิตรทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีแล้ว ยังมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมความมั่นคงในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก โดยไทยถือเป็นพันธมิตรหลักในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่สามารถเป็นจุดศูนย์กลางด้านการฝึกร่วม การแลกเปลี่ยนข้อมูลและการสนับสนุนทางทหารในอนาคต กระแสตอบรับจากประชาชนก็เป็นไปในทางบวกอย่างมาก โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ติดตามข่าวความมั่นคง ซึ่งมองว่าเป็นก้าวย่างที่ถูกต้องของกองทัพไทยในการจัดหาเครื่องบินที่มีคุณภาพดี ในขณะที่ยังสามารถควบคุมงบประมาณให้สมเหตุสมผล พร้อมทั้งลดระยะเวลาการจัดหาเมื่อเทียบกับการซื้อเครื่องบินใหม่ทั้งลำที่อาจต้องใช้เวลานานถึง 5-7 ปี ในขณะที่บางฝ่ายอาจตั้งคำถามเรื่องอายุการใช้งานของเครื่องบินนั้น กองทัพอากาศไทยได้ชี้แจงว่า F-16 ที่ได้รับมอบนั้นได้ผ่านการตรวจสอบสภาพอย่างเข้มงวด และได้รับการปรับปรุงเปลี่ยนชิ้นส่วนสำคัญมากมาย รวมถึงมีแผนบำรุงรักษาระยะยาวโดยผู้เชี่ยวชาญจากทั้งนอร์เวย์และบริษัทผู้ผลิตอย่างล็อกฮีดมาตินเพื่อให้มั่นใจได้ว่าสามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัยและเต็มประสิทธิภาพในทุกภารกิจ การมาถึงของ F-16 ล็อตนี้ยังมีผลต่อยุทธศาสตร์ของกองทัพในระยะยาว เพราะจะช่วยเพิ่มกำลังรบทางอากาศในพื้นที่ที่สำคัญ โดยเฉพาะในเขตชายแดนภาคเหนือภาคตะวันตกและพื้นที่ทะเลอันดามันที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ รวมถึงสามารถนำมาใช้ในการฝึกร่วมกับประเทศพันธมิตร เช่นสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย และชาติในอาเซียน ซึ่งจะช่วยยกระดับมาตรฐานของกองทัพอากาศไทยให้ก้าวเข้าสู่ระดับสากลมากยิ่งขึ้น ในอนาคตมีความเป็นไปได้สูงว่าไทยอาจเดินหน้าเจรจาต่อเนื่องเพื่อจัดหา F-16 เพิ่มเติม หรือนำเข้าสู่โครงการอัปเกรด F-16 บล็อกเศษ 70/72 ที่ทันสมัยยิ่งขึ้น โดยยังสามารถใช้โครงสร้างพื้นฐานเดิมร่วมกันได้ ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการควบคุมงบประมาณและบริหารกำลังรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ สรุปแล้วการส่งมอบเครื่องบิน F-16 Fighting Falcon จำนวน 14 ลำจากนอร์เวย์สู่ไทยไม่เพียงแต่เป็นข่าวดีด้านการทหารเท่านั้น แต่ยังแสดงถึงความมุ่งมั่นของกองทัพไทยในการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพของประเทศให้ก้าวทันความเปลี่ยนแปลงของโลกในยุคปัจจุบันอย่างมั่นคงและชาญฉลาด อีกทั้งยังสะท้อนถึงการวางแผนระยะยาวที่เน้นทั้งความพร้อมทางยุทธศาสตร์และความคุ้มค่าในการใช้งบประมาณ ซึ่งทั้งหมดนี้คือก้าวสำคัญสู่การเป็นกำลังรบทางอากาศระดับภูมิภาคอย่างแท้จริง